เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรมเจ้าท่าทดสอบเดินเรือไฟฟ้าต้นแบบในคลองแสนแสบ จากท่าเรือผ่านฟ้าลีลาศถึงท่าเรือประตูน้ำ รวมระยะทางประมาณ สี่ กิโลเมตร ภาพรวมออกมาเป็นที่น่าพอใจ คือเรือมีเสียงเงียบ ไม่มีควัน เวลาเรือวิ่งไม่มีคลื่นไปกระทบบ้านเรือนริมฝั่งคลอง แต่ยังมีจุดต้องแก้ไข เนื่องจากเรือไฟฟ้ามีน้ำหนักเบา ท้ายเรือกว้าง ขณะที่ด้านหน้าเรือแคบ ทำให้พนักงานควบคุมเรือลำบากดังนั้นจึงอาจต้องปรับในส่วนของแบบเรืออีกเล็กน้อย ส่วนเรื่องเครื่องยนต์อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ค่ะ
แต่ระหว่างทดสอบ ทางครอบครัวขนส่งก็จะต่อเรือ ไปด้วยกันเลยนะครับ ก็จะเริ่มต่อปลายปีนี้ คุยกันแล้วว่าเริ่มต้นเนี่ยอย่างน้อยห้าลำก็จะต่อไประหว่างนี้ก็เรื่องการทดสอบแบตเตอรี่ต่างๆก็ก็ทำไปเรื่อยๆ ก็คาดว่าประมาณ ไม่เกินกลางปีหกสี่จะมีเปิดบริการอย่างเป็นทางการให้พี่น้องประชาชนใช้เรือไฟฟ้าแล้ว
ทั้งนี้การทดสอบเดินเรือไฟฟ้าใช้ความเร็วที่ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลาเดินทางไปกลับประมาณ ยี่สิบ นาที หลังจากนี้จะให้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชา ในฐานะทีมที่ปรึกษาช่วยปรับเพิ่มเติมคือ แบบเรือและหางเสือ โดยระหว่าง หก เดือน กรมเจ้าท่าจะทดสอบเดินเรือไฟฟ้าอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีความพร้อมมากที่สุด และไม่เกินกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะสามารถนำเรือไฟฟ้ามาให้บริการประชาชนในคลองแสนแสบ โดยไม่เก็บค่าโดยสารเพิ่ม และภายใน สอง ปีคาดว่าจะเห็นเรือไฟฟ้าวิ่งคลองแสนแสบได้ประมาณ สี่สิบ ลำค่ะ
เรือไฟฟ้าเนี่ยเป็นเป็นเป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะครับ แต่ว่ายังอยู่ข้อจำกัดของแบตเตอรี่ ข้อจำกัดของการชาร์จไฟ นะครับ ซึ่งในอนาคตนะเราก็ต้องดูด้วย ตัวบ่งชี้ว่าเรือไฟฟ้าจะไปได้ไม่ได้เนี่ยขึ้นอยู่กับรถยนต์ไฟฟ้า ถ้ารถยนต์ไฟฟ้ามีการพัฒนา เรือไฟฟ้าก็ใช้แบตเตอรี่ของรถยนต์นะครับ สถานีไฟฟ้าแบบชาร์จเร็วของรถยนต์มาใช้
เรือไฟฟ้าต้นแบบมีต้นทุนลำละ สิบสี่ ล้านบาท มีความยาว ยี่สิบจุดสอง เมตร น้ำหนักบรรทุกรวม หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลกรัม บรรทุกผู้โดยสารได้ หนึ่งร้อย คน ลูกเรือ สาม คน สามารถใช้ความเร็วได้ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเรือสามารถวิ่งได้ หกสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟ สอง ชั่วโมงค่ะ